อยากจะชวนมาเต้นรำทำครัว ไม่ต้องกลัวมาเข้าครัวด้วยกัน อยากจะชวนมาเต้นรำสักวัน อยู่ด้วยกันมาเต้นรำทำครัว
คนก็มา
ขาดน้ำพริกกลัวว่าเธอจะเผ็ดไป เปรี้ยวจะหวานก็เตรียมไว้ รอแต่เธอให้กลับมา อยากจะลองกินอะไรก็บอกนะ
ตลาดมาแล้วนะคะมา รอดูกันก่อนนะคะว่า
โทรไปถามจะดีกว่าเพื่อจะลืมไปนัดใคร เพลงก็มีอะไรก็ดีแต่เธอยังไม่มา ปลาก็มีจะปูก็ดีแต่เธอน่ะไปไหน เพลงก็ดังจะฟังกี่ทีก็จำจนขึ้นใจ
ตลาดแบบ ที่เคยค้าขายแม่ค้าลูกค้ารู้จักกันดีตอนนี้ก็คือมายืน แจกทานวันแม่กัน เมืองพุทธมันเป็นอย่างนี้นะคะ คุณป้าคนนี้ ก็ถือไข่เจียวเอยอะไรเอยนะคะ ของแจกทานวันแม่ก็เยอะแยะมากมาย ประชาชนก็มา น้องก็โชคดีด้วยนะคะ ก็เป็นมันทอดนะคะ คนก็มาเยอะนะคะ ก็ดู มีความสุขมากนะคะ ที่อยู่ในเมืองที่เป็นเมืองพุทธนะคะ ผู้คนอบอ้อมอารีจิตใจดีนะคะ วันนี้วันแม่เป็นกิจกรรมสำคัญนะคะ ที่ชาวบ้านในตลาดนี้นะคะ ร่วมเงินกันนะคะ มีการจ่ายเงินช่วยกันนะคะ เพื่อทำบุญแล้วก็เลี้ยงคนในวันแม่วันนี้เป็น เอ่อ เขาเรียกว่าวัฒนธรรมที่ดีของชุมชน แล้วก็ความสามัคคีของคนที่อยู่ในหมู่คณะนะคะ น้องก็คิดว่าเป็นความภาคภูมิใจของคนจังหวัดสุพรรณบุรีเมืองอู่ข้าวอู่น้ำมีความอุดมสมบูรณ์นะคะ
โอ้ยอีนี่ทำบุญหมื่นหนึ่งเอาไม่เลิกเลยเฮ้ รู้สึกอะไรไหมเนี่ยที่กูพูดมาเนี่ย ไม่ได้รู้สึกอะไรเลย กูรู้สึกเฉยๆ อันนี้ไม่ได้ทะเลาะกันนะจ้อย แถวบ้านเรียกว่าเสือก อะไรกันนี่ก็เรียกกูจังเลยมันเปลี่ยนชื่อแล้ว ขอแก้วแม่ไม่ ไอ้หน่อยไอ้รักไอ้แบบมา
มา ทำบุญ
อย่างนี้ว่าไง
ต่อคิวกัน
หมู
เยอะแยะมากมาย
เอาซื้อมาเลยนายประกรณ์ให้ตังค์มาพันหนึ่งแล้วกูมีตังค์แล้วกูคุยได้
โป่งไม่โป่ง
โป่งคนแก่ต้อง ไปไหนแล้ววะปากรแซ่เล้าไปไหนแล้ว เอาเลยเอาเลย
ไม่โป่งไม่ต้องใส่
กูมีตังค์พันหนึ่งกูคุยที่ผ่านเลย อย่างนี้ว่าไม่รอ
ค่ะชาวบ้านที่มาซื้อกับข้าวที่นี่นะคะ ก็มาแวะ ดูนะคะแล้วก็ดูบรรยากาศ แต่ละคนก็รับไปนะคะมี วันนี้มีเพิ่มมา เป็นขนมเบื้องนะคะก็รอรับขนมเบื้องกันไปด้วยอุ้ยโทษจ้ะ รอรับขนมเบื้องกันไปด้วยนะคะก็
น้ำใหม่น่าเบื่อ รำคาญรำคาญ
รู้เลยไปทำอะไรเนี่ย
ให้หมดแล้วพี่ตู้ ให้หมด